สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาอยู่ในเกมนะครับผม One Punch Man The Strongest นะครับผม Mobile เนาะห่างหายจากเกมนี้ไปนานมากนะเพื่อนๆผมว่าผมสายฟรีไงดองตั๋วดำมานะ ตอนนี้ก็ตั๋วดำประมาณ 203 ใบนะเพื่อนๆ ผมก็จะมาสุ่มตัวใหม่เนาะเป็นซุยริวนะครับผม เดี๋ยวไปดูดิ ตัวใหม่เรา ไหนวะกิจกรรมใช่ไหม อันไหนวะไอ้นี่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 ตัวเมื่อกี้นี่ผมขอรับของแป๊บนึง นี่ครับผมซุยริวเนาะเพื่อนๆ โอ้ผมดองมาประมาณ2 เดือนน่ะ รอตัวนี้เลยนะครับผมเพราะเป็นตัว damage หมูเนาะต่อยต่อยค่อนข้างหนักนะเพื่อนๆ ถ้าใครสายฟรีอย่าพลาดนะตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าต้องสุ่มเนาะ เดี๋ยวก่อนดิ โอเคเดี๋ยว มันมีของรางวัลแจกไหมเนี่ย ไหนวะ ของรางวัลกิจกรรม เดี๋ยวเพิ่งดูดิ โอเคนี่ไงนี่ไง ผมจะสุ่มแค่ประมาณ180ครั้งนะเพื่อนๆ50ครั้งได้ตัว SSR มา โอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะตู้นี้นะครับผม ก็สุ่มประมาณ180ใบ ตั๋วเหลือก็ เอาไว้ ทำคลิปหน้าเนาะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลยรอบแรกออกหรือเปล่า มาลุย
俺の街に落ちてんじゃね
มาต่อยไปหนึ่งหมัดเนาะปึ๊บ มาสีทองมา โอ้โห ไม่ทองว่ะเพื่อนๆ แต่ก็ได้ SR นะก็ไม่แย่นะเกมแรก เกมแรกอะไรครั้งแรกดิ โอเค รอบที่2เนาะ ไปลุยกันต่อนะครับผม
俺の街に落ちてんじゃ
รอบนี้ผมขอข้ามนะเพื่อนๆ อุ้ยออกมาว่ะ SR ตัวแรกเลย เฮ้ยมาหรือเปล่าสีทอง บับ โอ้โหไม่มาว่ะแต่จะได้เศษ5ชิ้นเลยวะ โอเคครับผมครั้งที่3นะ
俺の街に
อุ้ยถ้าออกไวนี่ผมว่าโอเคเลยนะเพื่อนๆ มา โหไม่มาว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ ครั้งที่3ครั้งที่4
俺の街に落ちてんじゃねえ。
บอก สีทองมา โอ้ไม่ทองมาเพื่อนๆเอ้ยจะเกลือปะเนี่ย แต่ได้ SR 2ตัวนะครับผม มันไม่มีเสียงเพลงอะ เหมือนมันจะไม่ได้อรรถรสซะแป๊บนึงนะ ขออนุญาตนะครับผม โอเคประมาณสัก30กลางดี ไปลุยกันต่อนะครับผม ก็ไม่มีอะไรซุยริว มาซุยริว UR โหถ้าสายฟรีพลาดนี่จบเลยนะเพื่อนๆ เพราะแม่งตัวค่อนข้างเวอร์นะตัวเนี้ย damage ค่อนข้างหนักนะครับ เฮ้ย ครั้งที่5ป่ะ ครั้งที่5ยังไม่ออกอีกเหรอ อย่าบอกนะว่าผมต้อง เอาครบเหรอ ขอข้ามมันแล้วกันเนาะ ครั้งที่6นะเพื่อนๆ เฮ้ย ครั้งที่6ก็ยังไม่ออกเหรอ ลูกแก้วอะ ลูกแก้วกับหินปลุกตื่นอะฮัลโหล ทำไมเงียบกันจังอะครั้งที่7นะครับผม ข้ามเลยแล้วกันเนาะ ต้องมาแล้วอุ๊ยมาแล้วเพื่อนๆ1อันนะ อันนี้ก็เป็นหินอัปเกรดนะครับผมหินอัปเกรดฮีโร่เราได้มา1อัน ไปครั้งที่8นะ ครั้งนี้ขอปล่อยหมัดเลยกันเนาะ โอ้ครั้งที่80ใบแล้วอ่ะ อันนี้ครั้งที่8นะสีทองป่ะอุ้ยไม่มาว่ะ อุ้ย เกลือนะเนี่ย ไปครั้งที่9ลุยกันต่อนะครับผม มาได้ไหม ปึ๊บ ฮึไม่ได้ว่ะ ขอไปนะครับผมคันคอนะ ครั้งที่10แล้วอ่ะเฮ้ย โอเคมาแล้วเพื่อนๆมาแล้วครั้งที่10มาได้ลูกแก้วเลยไหมครั้งที่10โอ้โห <laughs> ได้ตั๋วทำเพื่อ โอ้โหได้ดาบชาย ครั้งที่11ไปลุยกันต่อ <coughs> ขออภัยนะครับผมไอว่ะ คันคออ่ะ เฮ้ยมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นนี่ครั้งที่11แล้ว ไม่ออกเลยเงี้ยน่ะโอ้โหเกินไป เดี๋ยว ก่อนผมออกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะผมได้โอเคได้หิน ตอนนี้ผมได้หินมา2เม็ดละ ถ้าครั้งที่180อ่ะมันจะเลยลูกแก้วแต่ถ้าผมได้ลูกแก้วก่อนเนี่ย ไม่คุ้มเลยนะเอาจริง เดี๋ยวเปิดตัวแดงแก้เคล็ดก่อนดีกว่าวะ ไปลุยกันเลยนะครับผม เปิดตู้แดงก่อนตู้ดำค่อยเปิดที่หลัง พักก่อนพักรอบก่อนมา โอเคได้มา1ตู้แดงยังเกลือ มา ปึ๊บ โอ้โหตู้แดงก็เกลือนะครับผม ไปลุยกันต่อเนาะ ปึ๊บ โอ้ยสุดๆว่ะ
俺の町に落ちてんじゃね
ไม่เป็นไรชิวๆนะเพื่อนๆเราเปิดลองเชิงก่อน40ใบโอ้โหเกลือจริงนะแต่ตัวเหลืองผมไม่เปิดนะครับเดี๋ยวไปตู้ตัวดำต่อเนาะ ตู้ตัวดำโอเคอยู่นี่ มาต้องมาแล้วปะ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผม สุ่มไปก่อนลืมละ
町に落ちてんじゃねえ。
ต่อยอุกกาบาตไปหนึ่งหมัด บัก ได้ไหมสีทองเฮ้ย ผมว่าแม่งน่าจะเสียประมาณ180ใบอ่ะ โอ้ ลำบากใจเลยเพื่อนๆข้ามมาเลยกันเนาะ
落ちてんじゃねえ。
ปึ๊บลูกแก้วโอเคได้ยินปลุกตื่นอยู่ไม่แย่เนาะ ไปลุยกันต่อนะครับผม ผมได้ยินปลุกตื่นมา2แล้วใช่ปะ
落ちてんじゃ
นี่ถ้าผมได้ลูกแก้วมานี้โอเคเลยนะ ลูกแก้วต้องมาแล้วอุ้ยอาติด2ว่ะลูกแก้วผมไม่มาว่ะ เฮ้ยจะ180ใบแล้วนะเพื่อนๆ
俺の町に落ちてんじゃねえ。
โอ้ไอเกมกาชานี่มันแบบสุดๆว่ะ โอ้อะไรจะขนาดนั้นฮัลโหล50ใบละ
俺の町に落ちてんじゃ
เฮ้ย 180แล้วปะเนี่ย ปึ๊บ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนลูกแก้วมีไหมเนี่ย อะไรของมันวะ เดี๋ยวบอกนะว่าผมสุ่มครบ180ใบแล้วยังนี่ว่าเหลือประมาณสักโอเคเหลืออีก2ครั้งนะเพื่อนๆ ไปลุยกันต่อเนาะอีก2ครั้งนะครับ เฮ้ยแม่งเกลือจริงวะ
町に落ちてんじゃねえ。
ผมเก็บมา2เดือนไอ้เหี้ยแม่งสุ่มประมาณ10นาทีหมด เฮ้ยสีทองไม่ออก โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นวะน่ะ โอเคครับผมรอบสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ มามึงจะออกให้กูไหมอู้แม่งเกลือมากนะผมสุ่มมาประมาณ180ใบทองออก3เอง โอ้โห เฮ้ยผมแม่งโคตรเกลือเกลือจัดๆเลยนะ โอเคไม่เป็นไรนะผมก็เตรียมใจอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันต้องเสียอยู่แล้วนะ แม่งมีอยู่ในตู้ปะวะ โอเคครับผม ไปเราไปอัพ UR กันดีกว่านะครับแต่ผมไม่ได้มารีวิวนะผมมาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับผม โอเคสำหรับซุยริวนะครับผม UR นะเพื่อนๆอัปเกรดเลยเนาะ โอ้ผมมีหินฮีโร่ประมาณ5เม็ดเลยนะแต่ใช้4เม็ดนะเพื่อนๆ เอาง่ายคือสายฟรีอ่ะคือต้องมีอ่ะตัวเนี้ยถ้าใครเก็บตัวไม่ถึงนี่โอ้โหอย่าสุ่มเลยนะผมว่าอย่าเสี่ยงเลยดีกว่าว่ะ คือถ้าไม่ได้รอบนี้ก็ไปเก็บ รอบสองก็ได้เนาะ โอเคปลุกตื่นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปอัพที่หลังนะเพื่อนๆเกมนี้ก็มาสุ่มให้ดูนะค่อนข้างเกลือจัดๆเลยนะครับผม โอเค skill ก็สวยดีนะ โอเคครับผมซุยริว UR นะจัดวัดแจ่มนะครับผม กดออกไป ไหนดูดิร่าง UR ถอดเสื้อด้วยนะแต่อยู่ไหนวะเนี่ย เสียงเปลี่ยนแล้วเพื่อนๆขี้มูกยืดว่ะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วตัวมันอยู่ไหนนี่มาแล้วครับผมสำหรับซูริว UR แล้วเพื่อนๆ โอเคประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเสียงเปลี่ยนหมดแล้วนะตอนนี้ โอเคขอไปพักก่อนนะครับผมสวัสดีครับ